สวัสดีด้วยฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Battlefield 3ฮะในพาร์ทแรกอ่าพอดีนี่อริจิ i นลดราคาเลยฮะโอ้โหตัวเกมเฉยๆฮะ449บาทพรีเมียมผมซื้อแบบพรีเมียมมา7 9 5แต่ใช้บัตรวีซ่าฮะอริจิน ก็คุ้มกับราคาครับมันติเพเยอร์มันดีครับสนุกมากแต่ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแคสในโหมดแคมเปญกันก่อนอันนี้แบบแบตเอฟิลธรรมดานะฮะเดี๋ยวค่อยไปต่อพกอัปเตอร์แมทอะไรพวกนี้เอ็นเกมค่อยว่ากันนะเนี่ยไม่เสียเวลาครับขับสคิปไปเลยอ่าในส่วนเรื่องแคมเปญนะครับมิชชั่นทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ10ด่านนะฮะสิบมิชชั่นนั่นเอง แล้วก็ความยาวของแต่ละมิชชั่นนี่ไม่เหมือนกันนะครับมิชชั่นนี่ก็แบบยาวนานมากชั่วโมงหนึ่งนะอ่านี่ก็มิชชั่นที่สองนะเอ้ยมิชชั่นแรกนะแต่ในตอนที่มันอยู่ในรางรถไฟเนะี่ยผมไม่เอาะมัแบแป๊บเดียวเสร็จนะความกระตุกนิดหนึ่งพอดีทั้งวันเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยเล่นในแบบั้นฟิลครับจับหนักมากเนยมันติีไปเยอะสนโป๊ PLR the right people, all right? They don't make them any righter. Misfit one three, this is Misfit Actual. We have a situation developing here. Get your team dismounted and into the staging area, asap. This is one three. Copy out. What the fuck are we stopping here for? Our objective's 20 clicks north of here. I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road. Ah, Okay, let's go. Move. ก็ไม่ถึงกระแลกมากนะหรือใครที่เคยดูผมในที่เทส FPS BF สาก็น่าจะเจอฉากนี้นลฮะภาพส่วนผมนี่ปรับเป็นแบบมีเดียมนะเดินไปตรงนู้นเลยหาผู้บัญชาการ Gentlemen, welcome. As you know, we're dealing with a PLR insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension. Uh, the the people of this country are not your enemy. PLR is. At 0930, we lost contact with the Viper Squad. They're investigating a possible IED near Spins and Meat Market. That's a pretty fucking bad part of town. We believe the PLR involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Kasavak if necessary. You're t h e quick reaction f o r c เ g e n t l e m e n t l e m e n ผมว้ใจี่ัด o ารเ,เ,เรื a อเรี้ยครับไปยไปกันได้แล้วเขาที่จำไม่ผิดกับตรงนี้มันจะมีหนานั่นไงแต่มันจะกระตุกอยู่นิดนึงเออแล้วก็แต่น้มันก็หายไปครับแดดแยงตาตอนนี้ผมยังกดชิดวิ่งไม่ได้นะไปสิเ อ่ะชิปวิ่งนแะครับมาดูปืนมีสไนเออร์โอเคมีแค่นี้ครับโอ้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 โอเบอร์หเป็นระเบิดหเป็นมีดนฮะโอ้อาวุธเยอะโอ้ช่วงนี้แหลกครับแหลกแหลก เออโอเคหายละโอ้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 คอมกากแต่อยากเล่นครับทําใจคือสมมติมีคนถามว่าทาไมไม่ปรับโลผมปรับโลแล้วผมแลกนะแต่อะไรไม่รู้แต่ปรับมีเดียมไม่แลกแต่บางเป็นบางช่วงอะรู้สึกจะเป็นช่วงมิชชั่นแรกๆเท่านั้นนะที่กระตุกจากที่เคยลองเล่นมา อ่าคงจำกันได้ครับจุดนี้อ่าเคแล้วเราก็วิ่งตามไปเลยครับอ่าจำได้ดีครับเพราะผมเล่นมิชชั่นนี้มาแล้วครับในตอนช่วงเทสเซมเลตอ่าแล้วเรามาตรงนี้รอเลยอ่า รอมึงเปิดเนี่ยมึงก็รีบๆเปิดสิอรรอพวกไปข้างหลังไปไป Not a single civi I don't like this shit โอ้ยโผเพื่อนนนยิงครับปืนปืนสไนเปอร์นะทำเพือ่อนเอาที่กำบังก่อน Oh, for the fuck they... oh. Keep shooting. <laughs> Nothing

เรียบร้อยครับจำได้แค่ตรงนี้เพราะผมเล่นมาประมาณตรงนี้แหละโอสูนโมดิีกโอ้อ,โอ,อันนี้ผมปรับระดับความยากเป็นโนโมอนนะแต่ไอช่วงมิชชั่นเนี้ยมันจะโหน้องมันจะง่ายๆครับชิวๆ่แต่ก็มันในซิงเกิลน,นี่ยศัตรูเราจะตายง่ายมากครับแต่มัตตินี่มันโหมีเงินแทบตาย ลแล้วโดนแล้วโดนแ,แล้วโอเคจบไปยังยังไม่จบครับตามตามมันไปครับโอเค,อ,เคอ่าเพื่อนเรารู้สึกยังไม่ตายนะ <c oughs> เราก็ตามเจ้านี่ไปครับ I one. All right, up we go. Check your corners. I hope Chaffin's going to be okay. He'll be fine. Hey. Oh, oh, oh. Eyes open. It's all you. Oh, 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 oh! There's a sniper, huh? have to run are not going to These guys weren't local. They weren't speaking Arabic. Al Bashir is exporting all-star in search of talent out of Iran to here now. I don't know. Let's just get up on that roof. โอ้ยเอาละฮะมีสไนตรงนี้ติมกระสุนเกิดใช่สไยครับเท่าที่จำหน้าผมมาตายตรงนี้ก่อนเนี่ยยังไม่รู้ในเรื่องนา้นี่หลบซี Let's go. Cover to cover. We'll draw him out. okay moving going okay Okay, moving. love okay, okay, Get I love fucking deck. I down I the edge. love I love I off ทั้ง The Wall back with off us to get into อ๋อคานไปอ่าอ่าในในตรงจุดนี้นะครับห้ามยืนเลยนะฮะจนกว่ามันจะมันจะมีช่วงที่มันจะให้เรายืนนะถ้าเกิดมันไม่มีช่วงนี้ฮะเรายืนห้ามยืนเลยฮะจะโดนยิงตายห่างกันเอง ให้เราหมอบยาวๆนะฮะช่วงนี้เดอไ็กซ์เอาสถานนีฝั่ง ม ah, right? like, ันจะนับนะฮะนั่งครับยิงเสร็จนั่งเลยเรียบร้อยตึกถล่มถล่มครับยิงซ้ำครับโอ้โอวีโอเค 1-3, This is Doc Holliday. I <laughs> you got your man patched up down here. We're ready to move him back to the staging area. Bring back. Can you provide cover from up there? Sure thing, Doc Holliday. Which direction? Over? North side. Misfit, one three, in position. Looks pretty clear. Roger that. We are moving. Over. Keep your eyes peeled for hostiles. Uh. กด X นะฮะเป็นก,กรารนั่งถาวรครับจะนั้นไม่ต้องกดชิปตลอดนะฮะอ่านี่เป็น cover อ่าโอ้ยตัวนี้ไม่ตายโอ้ยมันยิงมาข้างบนเลย ไม่สนครับเราเล่นเบี้ย3ก่อนกดชีพครับมันจะได้ทำให้ปักเป้านน่งครับปืนนี้ก็มีความรู้สึกมันจะเบามากอะไรที่ โอ้โหบางทีเราไม่ัเป็นต้อง c o v e ฮะดูดูมันยิงกันนี่ครับอีกผู้ข้างล่างก็โหดชิบหายังไงต่อ มาเยอะมาเยอะไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วโอเคตอนนี้พวกเราฮะมาทำอะไรเอ่อฟอลโล่เซฟพอยต์นะฮะโอ้ไม้กระดานอ๋อข้ามอีกตึกเลยๆเราคบเพื้อเฮ้ยปืนมันหายฮะ เอาสิเออเอาก่อนโอเคครับวิ่งยาวๆแล้วช่วงนี้เก็บรอเพื่อนครับเพื่อนช้ามากอืมไม่มาทีเว้ยเป้ยช้าจริงๆนะ คนแรกครับ <c oughs> อ,อีกคนนึงยังไม่มาคารับระเบิดเหลือสองลูกเอ้ยเบิดเหลือสลูกเลามลูกเว้ยรเรวเ l กเอเอาเหลือส o ามลูกเว้ย โอ้โอ้โอ้มันกระตุกจุ่ธรรมดาเล่นไม่กระตุกเราต้องไปที่มัสยิดตรงนี้นะฮะมึงน่จะเข้าไปก่อนนะแล้วค่อยพูดเอออ่าได้ยินเสียงคนครับนั่นไงไอเอกเราครับ รู้สึกว่าโอ้ยอุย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 หายแล้วกครับใส่ครับแต่รอจบพัทนี้ครับพักคอมบ้างครับเปิดทั้งวันทั้งคืนออนแข่งกับเซเว่นเลยผมอ่ะโอ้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 ไม่เป็นไรเว้ยเป็นไรเป็นไร รู้สึกว่าเนี่ยตัวเอกของเรานะครับจะชื่อแบ็กเบิร์ดนะฮะแบ็กเบิร์ดจบยังอ๋อมีอีกตัวเว้ยไอ้กรถางสมุนไพรครับเก็บได้ไหม <c oughs> นี่ทหารน่าจะเป็นพวกเราหรือเปล่า ในในมิชชั่นนี้นะครับเราห้ามยิงคนนะจะยิงได้ไม่น้แต่ผมไม่ไม่เคยยิงคนนะ่ยไม่กล้านี่อะไรเนี่ยจะมีเรื่องกันครับ คือบรรยากาศแบบนี้ครับมันแน่นอนครับที่ว่าจะมีลบใหญ่เกิดขึ้นครับฮะมาให้เราไปออกตรงนู้นทำไมวะ สภาพมันคงไม่มีซอมบี้หรือตัวอะไรมาแล้วนะให้เราผ่านโอเคครับเฮ้ยไอ้้เหียผายหนูมันคงไ,ไม่มีผีช่องแอร์นะฮะ อ่าปตุกตาหมีอืมดึงสายหรอเอาหเงาไม่ทันเออซ้ำซ้ำเอาเอาแล้ววะ เออเออเออโว้ยอเอออืมสาดเอโอเคดึงทันครับ พวกเรามาเป็นสิบครับ ลบก่อนในช่วงนี้ครับเราพยายามยิงพวกที่มีพวกปืนกลระยะไกล r p g อะไรพวกนี้ครับพยายามยิงมันเลยฮะแล้วบางทีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไอ,พไอ,พบอ้พวกไอ้พวกบอดพวกอะไรเนี่ยฮะมันมันมัน,มน,มนไม่ตายง่ายๆหรอกครับมันจะตายนอกจากแบบเป็นช่วงที่มันต้องตายจริงๆแบบทัพซีอะไรพวกนี้ครับมันจะตายผมเคยเจอมาแล้ว เนี่ยระเบิดเนี่ยโดนเต็มเต็มเลยลูกหนึ่งนะผมตายแต่แม่งไม่ตายคือแบบคือแบบมันมันเหมือนเดินเดินมันติดอย่างเงี้ยเออเนี่ยฮะไม่ต้องเป็นห่วงครับว่ามันเนี่ยเดี๋ยวตายไม่มีเพื่อนเดินด้วยถึงตายนะฮะพอเราเข้าช่วงคัตตี้หรือรีรีมิชชั่นนะมันก็กลับมา ลครัอ่าไปโดนที่รถไปเร็วเร็วเร็วโาตายโอ้ยโดนแล้ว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 โอ้ยห้าห้าลาก Let's move เลสปูปเลสปูปเลสปูปมูปมูปมิชชั่นเฟลแหมเอาใหม่โอ้ยปวดแขนเลยฮะ ให้หลดนานเังเว้ยอ่ะมาแล้วอ้าวกลับมาตรงนี้เลยฮะแหลกนิดหนึ่งรอคลิปหน้าครับจะไม่มีการแหลกอีกเลยนะฮะ โอ้เลระเลบะเลบะอะไรวะตายโหงันง่ายจังพวกตัวไม่สำคัญครับมันจะตายห่าเร็วมากเป็นไรไม่รู้ที่แบบโดนดิดปืนสะกิดขั้งลูกแบบ ดอกเดียวเละตายฮะโอ้เราไปตรงที่เราต้องไปดีกว่าครับนั่นความรู้สึกไอตัวอาร์พีจีตัว RPG นะอาร์พีจีนะเอ้าตายาอีกแล้วอืมห่าอะไรวะ ผมต้องพอเก็บปืนปุ๊บเดี๋ยวผมไปที่เดิมเ่าเออเข้าใจเข้าใจเาใาม่ไหมผิดพลาดนิดเดียวครับนิดเดียวขอโทษด้วยนี <c oughs> ่ชานชาง่ายง่ายมึงเล่นได้ตายโหโคตรกะเลย วัดโดนเสาไฟตกหัวตายเลยไปข้างบนครับตัวละครเกิดเองอีก ไม่มีที่มาอีกแล้วนั่นไงอาะพีจีอาะพีจีอาะพีจีหลบก่อนครับหลบก่อน่าตายโอ้โดดครับปมกระสุนที่ดีวิ่งแล้วโดด

มาาสเอาแล้วครับเอาแล้วครับวอายิงแทบๆหมดแล้วโว้ท่านมันมากเออนองโอ้ฟักเฮ้ยเฮ้ยลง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 เอาตึกระถลมครับเอาไปลงล้ไม่ได้อ่ะเอาชิบหาย เอาเอาเอาถึงไม่ไม่ถึงเอาถึงไอ้เหี้ยกำโทษคุณคำหยาดอ้าวยังไงครับนะเน่อ้าวโอเคเอาเป็นว่าจบมิชั่นนะก็ในพาร์ทนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Battlefield 2พาร์ท2เอเอ Battlefield 2พาร์ทหน้านะฮะก็อย่าลืมติดตาม,มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ